กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ทุกท่านและแฟนๆ FC ที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ วันนี้ผมได้หิวข้าวมื้อดึก เลยได้นี่ครับมาครับ นี่ไข่ตุ๋นครับ เด้งๆ ร้อนๆ เลย แล้วก็ข้าวสวย มากินกัน มากินยั่วๆ รอบดึก ดูไข่ตุ๋นนี่ครับ ควันร้อนๆ เห็นไหม นุ่ม หอมอร่อย ข้าวตามหน่อย ร้อน เป็นมื้อดึกของผมนะครับ นี่ก็ถือว่าดึกแล้วสำหรับผม ปกติผมจะกิน 6 โมงเย็นก็กินแล้ว แต่ครั้งนี้กินดึกมาก ครับ มื้อนี้ง่ายๆ ครับ อย่างเดียว แค่นี้ก็อยู่ได้ครับ ไม่ต้องกินเลิศหรูหรือแพงมาก คือกินตามกำลังของเรา นี่ อร่อยเลย ยิ่งน้ำซุปของมันหวานหวาน กินให้ดูอย่างรัวๆ เลยครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ ผมก็มากินให้ดูแค่นี้แหละ แค่อยากมายั่วตอนดึกๆ เผื่อคนจะหิวตาม สำหรับวันนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผม ผมอาจจะลงคลิปบ้างหรือไม่ลงบ้างก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กหนุ่มตัวน้อยๆ ได้สามารถมากินอาหารให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ทุกวัน แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย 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 ไปละ